มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งลาบหมูจ้ะพี่น้อง
ลาบหมู
ลาบหมูแบบง่ายๆจ้ะพี่น้องนี่
บ่
มาเบิ่ง
วัตถุดิบ
มาเบิ่งก่อนมาเบิ่ง
อ๋อไปเบิ่งเบิ่งวัตถุดิบก่อน
นี่เฮาต้ม พวกเครื่องในเนาะมีไส้แล้วก็หมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง
อ๋อ เหรอ อ๋อเดี๋ยวเบิ่งกันให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนี่บ่
แม่นหมูสามชั้น
โอ้สามชั้นเลยเนาะ ใส่บ่ได้ครับเดี๋ยว
ต้มให้มันเปื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง
ใส่เดี๋ยวมันติดเหลือง ใส่มันติดเหลืองโอ้
ต้มให้เปื่อยๆเสร็จ
ต้องคนหน่อยมันติดหม้อ
มันติดแล้วพ่อ
ต้มให้มันเปื่อยก่อนเนาะ อ้าว
นะ
แซ่บแล้วมันนี่ลาบหมูเนาะ
แซ่บแม่พญาเฮ็ด
มาเดี๋ยวเตรียมเครื่องเคียงก่อนครับผม
แม่พญาเฮ็ด อันนี้ก็คือ เครื่องเคียงเนาะ
อ่ะ
มีพริก พริกซอยแบบว่าเฮาสิโรย
โอ้ไว้
แมน อันนี้
บ่ต้องแอมก็ได้
แมน
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดแล้ว
หอมแดง
หอมแดง
มะนาว
มะนาวเหลือกระเทียม
อ๋อกระเทียมหอม
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมเราก็จะ
อ่า
นี่นะพี่น้องเดี๋ยวเขามาสิมาหั่นเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันจ้า
โอเค ครับผม ปรุงแล้วพี่น้องนี่ครับผม
อันนี้คือใส่
นี่ใส่อะไรไปแล้วครับ
ทุกอย่างที่เราหั่นไว้เนาะเตรียมแล้ว
โอ้เครื่องเคียงเนาะข่าตะไคร้ไอ้
แมน
ใบมะกรูดหอมแดง กระเทียมเนาะ
นี่
พริกซอยพริกหั่นนะครับผมเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดก่อน
แล้วทีนี้เราก็ใส่พริกลงไปเนาะ
ใส่ข้าวคั่วด้วยนะ
อันนี้คือ ไม่ใส่คืออะไร
ไม่ใส่มันจะเป็นแจ่ว โอ้โห
เป็นผ้านะ
โอ้
ใส่ลง
แซ่บเป็นตาแซ่บ
ใส่ลงไป
เป็นตาแซ่บข้าวคั่วอ้าวข้าวคั่วนี่คือแบบขาดไม่ได้เลยเนาะลาบ
แมน
ก้อยเนาะสูตรของ
เหมือนระเบิดเลย เป็นควันเลยนะ
อีสานเนาะ
นี
บ้าน่จานสุกเนาะต้องใส่ข้าวคั่วเนาะ
แซ่บ หอม
สำหรับ สูตรใครก็สูตรใครคือว่าละครับผมเนาะแต่ละภาคแต่ละอะไรมันก็อาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับผม ไป
โยกอื
คนละ อ๋อ
ม
เดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวจารย์สุกขอ ซิมก่อนครับผม ซิมเนี่ย มันหน่อยพอตักซิมมันต้อง
โอ้
เดี๋ยว
อ๋อ
ต้อง นี่เดี๋ยวจารย์สุกซิมก่อนครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน
หอม หอมข้าวคั่ว รส
สุดยอดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้มาครับผมมากินข้าวเมนูมื้อเย็นนำกันเนาะ ลาบหมูได้มาเนี่ยเนาะทำเองเนาะฝีมือเชฟ
ดูก่อน
นุแม่แพรวาย Channel หรือนางยักษ์
แมน โอ้ยจะสร้าง
ไปครับผม โอ้มีพริกทอด
แล้วกับ
ใบมะกรูดทอดแล้วก็
มาร์คเซกา
เนี่ย หมากลิ้นไหมลิ้นฟ้า
แมน
เพกาเนาะทอดเนาะแล้วก็แตงโอ้ผักเยอะแยะมากมายไปลงมือเลยครับผม
กินแซ่บๆน้ำกัน
แซ่บๆเลยพี่น้องเนาะ
ลาบเองก็แซ่บนะ
โอ้ลูกโดดลูกโดดเดี๋ยวนะ ตักเลยครับผม
ใส่เลย
ซ่อนเลยซ่อนเลย
อันนี้ใบมะกรูดทอดพริกทอด เซกา หรือหมากลิ้นไหม
กินกับปนกับลาบครับครับผม
มากินข้าว
เดี๋ยวเลย
ลาบหมู
ลาบหมู
ขม
สุดยอดเลยพี่น้อง
ผักหนวดมังกร
<laughs> นัว
ไอ้ถั่วงอกผักหนวดมังกร
เมนูกับข้าวทำเองนะครับ แซ่บอีกอย่างนึงเนาะ
กินสองคน
แตงมันนี่
อันนี้เขาเรียกแตงอะไร แตงโม
บอกแตงหน่อยครับแตง บ้านเขาอ่ะ ที่ปลูกตามคันเทนาตามโพสตามอะไรอย่างนั้นพูดตาม
แต่อันนี้เขามาจากเชียงใหม่
ครับ
ฮะ มันสมบูรณ์
ครับ
ลูกใหญ่ รสชาติ แซ่บ แซ่บครับ เผ็ดมาก
แซ่บ
จะเลือกอาหาร
ลิ้นไม้ลิ้นฟ้า
ขมเป็นยา
แซ่บได้ไหมเนี่ย
เข้ากัน
ใบมะกรูดทอด โอ้อันนี้ ใบแอม
<laughs> ลูกโดน คือประกาศ
มาตรงมาเลย
ชื่อกายอีสาน
อืม
ของแซ่บบ้านเฮากินกับก้อยกับลาบแซ่บ เป็นยา
อืม ครับ รสชาตินี้โอเคเลย
อ่ะ ไปขายเลยบ่
ขายได้เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าคนถือว่าเขาร้าน ถ้าทำร้อนๆจะอร่อยหมดแหละเนาะ พูดถึงอ่ะ
เฮ็ดเองกินเอง อืม
เราทำร้อนๆ
ตั๊กแตนทอด อืม
ทั้งโดดทั้งหยังเนาะ
อืม ทั้งลูกโดดทั้งพริกแห้ง
แม่น
จุดจัด อืม
อื้อหือ มันเป็นยา
อืม
มันเป็นยา
หนักที่ขา
ขมเป็นยา โบราณเป็นว่าเนาะ
ครับเป็นผมหลับ อืม
เผ็ดลูกโดด
ลูกโดดนำ
ตั๊กแตนทอด เขาเรียกตั๊กแตนทอดนะ
ใบมะกรูด ครับ
ต้องซดคำใหญ่ๆ พร้อมตั๊กแตนทอดแล้วก็นี่
ใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูด
ครับ
อารมณ์ก็จะเหมือนตั๊กแตนทอด สมมาพาควรเนาะ จะได้ลำลาพี่ลาน้องแล้ว แม่แพรวาและกะจารย์สุขอีสานไทโส้ ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แม่แพรวาและกะจารย์สุขเนี่ยเด้อจ้า
ครับผม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่เนาะ คลิปหน้า EP หน้า ในใดก็อย่าลืมกดติดตาม
แม่น
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ เผ็ดอีหลี